ากไว้กับพี่กับน้องแน่เอาไปพิจารณามึงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
เพราะว่านี่คือเป็นเลขขันน้ำมนต์เลขทำพิธีขอจากศาลปู่เพราะว่าว่างหันขันมันออก ขันมันออกก็ให้พี่น้องโชคดีมีสุขอย่าลืมทำบุญสร้างบุญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ทำบาตรตักใส่บาตรทำบุญให้ทาน
ครับ
แห่งแห่งยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้พี่น้องทำบุญ อันนี้คือเป็นเลขสามตัวที่อาจารย์บอกว่าบ่มีอย่างไรบ่ต้องลังเลสงสัยดอกพี่น้อง
ครับ
เลขเลขวันนี้อาจารย์มึงไว้แล้วอาจารย์ก็มุมมองไปก็เด่นไปที่ศูนย์
ครับ
เลขก็มีซ้ำนี่แหละ
นี่
แม่น
หกศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หก
แม่น
ระวังศูนย์ศูนย์
ระวังเบิ้ลนะพี่น้องเด้อให้ระวังเบิ้ลอาจารย์ก็เลยบอกว่า
ระวังเบิ้ล ครับ ส่วนเลขสองตัวมีเก้า
อืม
ห้าหกห้าแล้วก็หนึ่งสี่เนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่านี่แหละเพราะว่าอาจารย์ว่าไงเพราะว่า
ครับ